ค่ำที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิดปั๊มน้ำมัน 2 จุดในอำเภอยะหริ่งและอำเภอเมืองปัตตานี เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุ เจ้าหน้าที่กันพื้นที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดภายในปั๊มน้ำมันปตท.ถนนสาย 42 ใกล้สถานีขนส่งปัตตานี ตำบลบานา อำเภอเมืองปัตตานี เมื่อช่วงค่ำทำให้ปั๊มน้ำมันเกิดไฟลุกไหม้และหัวจ่ายน้ำมันเสียหาย จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในปั๊มน้ำมันปตท.ตำบลบานาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าผู้ก่อเหตุ2คนขี่รถจักรยานยนต์แล้วใช้ปืนพกสั้นยิงขึ้นฟ้าก่อนจะวางวัตถุระเบิดที่หัวจ่ายน้ำมันแล้วขี่รถหลบหนีไป หลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นแต่โชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต และในเวลาไล่เลี่ยกันเกิดเหตุระเบิดภายในปั๊ม PT ที่ริมถนนสาย 42 ตำบลปิยามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี โดยผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมคล้ายกัน คือขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ปั๊มน้ำมัน ก่อนตะโกนไล่คนออกจากปั๊ม และวางวัตถุระเบิด ก่อนจุดชนวนระเบิด ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ โดยเหตุระเบิดทั้ง2จุดทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการดูแลเข้มงวดมากขึ้น